ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดแม่หน่อยหลังเวทีครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่หน่อย แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเลยนะครับแล้ว
สุขสันต์วันเกิดพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะจ๊ะเด้อขอให้พี่อุ้มอิ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าเด้อมาหาหลานแน่อยู่หน้าเวทีหลายมื้อแล้วเขาบ่ได้พ้อกันเด้อุ้มอิ้มอุ้มอิ้มใช่ไหม
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ก็เมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้ส่งคลิปอวยพรนะครับ มาทางพี่แองจี้นะครับเนาะมาให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยดีใจมากน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ขอบคุณน้องมากๆนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับหลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับท่ามกลางบรรยากาศโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาบ้านฮักนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพ่อโจซ้อนนุชครับก็มาร่วมอวยพรวันเกิดครับทุกคนให้กับทางแม่หน่อยนะครับแล้วก็โอ้โหมีการยุให้พ่อเอกเนี่ยหอมแก้มแม่หน่อยด้วยนะทุกคนสรุปเมื่อคืนนี้เขาได้หอมแก้มกันไหมอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยดูคลิปวิดีโอไม่จบนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ ลูกสาวเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือเค้กวันเกิดนะ แล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์แม่หน่อยครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับเมื่อคืนนี้โหท่ามกลางบรรยากาศที่บรรยากาศพี่ๆนะครับเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกนะครับเหล่าบรรดาตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มาร่วมยินดีร่วมอวยพรวันเกิดให้กับแม่หน่อยนั่นเองครับต้องบอกว่าคนเกิดวันที่ 10 ธันวาคมเนี่ยหน้าตาดีทุกคนนะรวมถึงพระเอกไดมอนด์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ที่เกิดวันที่ 10 ธันวาคมใช่ไหมครับทุกคนพระเอกไดมอนด์9หรือ 10 อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าที่สำคัญมีน้องมานะเพชรบ้านแพงด้วยที่เกิดวันที่ 10 ธันวาเรียกได้ว่าคนเกิดเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะครับ รวมทั้งพระเอกวัดศิวดลด้วยเนาะที่มีการเกิดเดือนนี้นะครับ ทุกคนก็นะโอ้โห เมื่อวานนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่สดใสน่ารักน่ารัก แล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยอวยพรให้กับแม่หน่อยบอกว่าอยู่จมหนูโดนๆนะจ้า นี่คำพูดนี้ก็คือทำเอาแม่หน่อยเนี่ยถึงกับลูบหัวอุ๋งอิงเลยนะครับ ก็คืออยากให้แม่หน่อยอยู่ด้วยไปนานๆนั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นแม่ลูกน่ารักนะ แล้วก็เป็นครอบครัวน่ารักครับ ซึ่งก็บอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาทำตัวแบบว่าสวนกับความดังของตัวเองมากๆเลย บรรยากาศที่เห็นนะครับในการแบบว่าทานข้าวริมถนนทานข้าวหน้าเซเว่นปูเสื่อต่างๆ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ไปตามหาครอบครัวนี้ได้ที่ไหน ไม่ต้องไปตามหาที่ห้างดัง ๆ เหมือนที่อิมบอกนะครับ ไปตามหาที่ตลาดนัดคลองถมนะ เจออุ๋งอิงแล้วก็แม่หน่อยอย่างแน่นอน แล้วก็ครอบครัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศนะครับที่หลังห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทางบอสโจก็ได้มีการอวยพรแม่หน่อยด้วยนะครับ ทางซ้อนุชเองก็ได้มีการอวยพรแม่หน่อยด้วยนั่นเองครับทุกคนเมื่อวานนี้โอ้โห ล้านแตกกันเลยทีเดียวครับสำหรับงานเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยได้มีการไลฟ์สดนะให้แฟนๆเนี่ยได้ชมฟรีกันด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ได้ชมฟรีกันทั่วโลกเลยแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห คนดูเนี่ยหลักหมื่นทุกแพลตฟอร์มนะครับเมื่อวานนี้บน Facebook นะครับทุกคนทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยคนดูหลักหมื่นเกือบ 20,000 นะครับแล้วก็ผ่านทาง YouTube อีกหลายหมื่นมากๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้บอสโจก็ทำตามสัญญานะครับว่าถ้าเกิดว่าเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับถ้าโอ้โห1วัน1ล้านแตกเนี่ยบอสโจก็คือจัดให้เลยไลฟ์สดให้ชมฟรีกันทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืนนี้ก็คือโหบรรยากาศสดชื่นมากแล้วก็เหมือนไลฟ์สดในบรรยากาศของวันเกิดแม่หน่อยด้วยนะเมื่อวานนี้นะทุกคนต้องบอกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้ามาดูแบบว่าไลฟ์สดกันเยอะมากๆเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเมื่อวานนี้น้องน่ารักมากๆในช่วงที่ไลฟ์สดเนี่ยอุ้มอิมก็ได้มีการเข้าไปทักทายนะครับน้องก็บอกว่ามาหาหนูนะจ้านะครับพี่อุ้มอิมข่าวกระแสเนาะแล้วก็มีการแบบว่าส่ง คลิปวิดีโอมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผ่าน Facebook ของพี่แองจี้ด้วยนะครับก็โหแอบตกใจอยู่เหมือนกันเมื่อคืนนี้นะครับเปิดแล้วก็น้องก็ได้มีการอวยพรวันเกิดซึ่งอุ้มอิมนะครับก็เกิดวันเดียวกันอีกนะครับกับทางแม่หน่อยนะครับแม่ของน้องอุ๋งอิงนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้อุ้มอิมก็โหโดนเซอร์ไพรส์เค้กนะจากทางผู้จัดการส่วนตัวนะต้องบอกว่าเค้กเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันกับที่อุ๋งอิงเนี่ยซื้อไปให้แม่หน่อยเลยเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะนึกว่าก้อนเดียวกันนะครับนะหลายคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเค้กก้อนเดียวกันหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เนาะอาจจะเป็นร้านเดียวกันก็เป็นได้นะครับทุกคนนะก็โอ้โหเป็นลูกที่น่ารักมากๆสำหรับน้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนก็มีการแบบว่าซื้อเค้กเตรียมไว้เลยนะเขาเตรียมเซอร์ไพรส์แม่หน่อยเลยนะครับเมื่อคืนนี้แม่หน่อยก็คือโอ้โหยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะที่ลูกสาวเนี่ยเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์นั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่า อุ๋งอิงเนี่ยน้องเคยบอกกับทุกคนนะว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยแทบจะไม่เคยจัดวันเกิดกันเลยนะครับทุกคนเนาะตั้งแต่ตอนที่น้องเนี่ยอยู่ศรีสะเกษแล้วก็ยังไม่ได้ก้าวเข้ามาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าเป็น โมเมนต์ที่น่ารักนะสำหรับวันนี้แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่เคยจัดวันเกิดเลยสำหรับครอบครัวเขานะครับแล้วก็ครอบครัววันเกิดอุ๋งอิงเนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วงที่ ปิดฤดูกาลเนาะทุกคนน้องก็คือโอ้โหวันนั้นคืออุ๋งอิงร้องไห้บนเวทีเลยนะครับก็คือน้องโดนเซอร์ไพรส์เงินจากบอสโจนะครับจำนวนแบบเป็นหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันเกิดน้องเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยเหมือนกับไปร่วมงานวันเกิดน้องเลยนะในวันปิดฤดูกาลนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับเป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยอยากทำให้น้องนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าต้องบอกว่าอุ๋งอิงเคยบอกกับทุกคนเนาะว่า วันเกิดของน้องไม่มีโมเมนต์ที่ได้จัดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวันนั้นก็คือน้องแบบร้องไห้กันเลยทีเดียว เหมือนทุกคนนะไปร่วมอวยพรวันเกิดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับในวันที่ โหวันนั้นจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่วันปิดฤดูกาลวันนั้นอุ้มอิ้มก็ไปนะวันนั้นน่ะแล้วก็โอ้โหคนเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนร้อง Happy Birthday นะให้กับ อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับสำหรับวันนั้นเนาะทุกคนร้องแล้วก็น้องแบบน้ำตาซึมน้ำตาไหลกันไปเลยทีเดียว แล้วก็วันนั้นน้องสวยมากนะครับอุ๋งอิ๋งสวยมากแต่งหน้าโดยพี่ซีเกม แล้วก็พี่ โดมเนาะวันนั้นแต่งหน้าทำผมให้ไปทำผมให้น้องที่แบบ บ้านแพงกันเลยทีเดียวไม่ใช่ศรีสะเกษนะบ้านแพงนะครับน้องต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักมากนะครับทุกคนแล้วก็น้องห่วงใยทุกคนจริงๆ น้องมีการส่งคลิปวิดีโอมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับอุ้มอิ้มก็คือดีใจหนักมากนะครับทุกคนเนาะไม่คิดไม่ฝันแล้วก็น้องก็ยังนึกถึงเราอยู่เรื่อยๆนะครับก็ดีใจมากๆ แล้วก็นะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็ฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์มาด้วยอวยพรแม่หน่อยกับอุ้มอิ่มนะคนละ1คอมเมนต์นะครับซึ่งต้องบอกว่าเกิดวันรัฐธรรมนูญเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับวันนี้เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนที่กำลังเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ชมคลิปอุ้มอิ่มไปด้วยนะต้องบอกว่าวันนี้อุ้มอิ่มก็โอ้โหเดินทาง มาทำงานด้วยนะครับ เดินทางมาทำงานด้วยแล้วก็ในวันเกิดของตัวเองด้วยนะครับก็ ฝากให้ทุกคนนะครับเนาะดูคลิปอุ้มอิ่มด้วยแล้วก็สนับสนุนกันไปแบบนี้ไปตลอดนะครับ และก็ต้องบอกว่า ใน ช่วงนี้เนาะอุ้มอิ่มได้ทำกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มบ้านฮักนะครับพ่อลูกคู่บุญเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปก็ตอนนี้กำลังรวบรวมมาลัยอยู่ให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะครับตอนนี้โหคนเข้ามาร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยด้วยความรักด้วยความแพงลูกสาวนะครับคู่พ่อลูกเนาะก็ใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับก็สามารถเข้าไปได้วันนั้นก็ ในกลุ่มนั้นก็จะมีการเมาส์มอยแล้วก็คุยกันกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสแบบ Exclusive เลยคุยกันแบบว่ากับอุ้มอิ่มแบบใกล้ชิดเลยนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Happy Birthday แม่หน่อยด้วยนะครับขอให้แม่หน่อยเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ขอให้มีลูกสาวนะครับที่น่ารักน่ารักเนาะแบบนี้ตลอดไปนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ